สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม ทุกท่านอย่าลืมนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai แล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดพญานาคเกี้ยวมหาโชคโภคทรัพย์ ที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม แล้วก็ยังเสริมดวงความรักให้มั่นคงด้วย ผ่านพิธีบวงสรวงโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรในราคาแค่ 199 บาทเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะ MThai ก็ยังเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะได้เฮงได้ปังก่อนใคร เพื่อที่จะรับปีมังกร 2567 ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านคำทำนายไพ่ยิปซีโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรได้ในราคาเพียงแค่ 129 บาท แล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษมากมาย รับไปเลยค่ะ ต่อที่ 1 วอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศี ต่อที่ 2 เคล็ดลับเสริมดวงชะตาของท่าน ต่อที่ 3 นะคะ สรุปภาพรวมดวงชะตาของท่านในปี 2567 ต่อที่ 4 ค่ะ MThai ก็จะนำรายชื่อของทุกๆท่านเนี่ยนะคะ เข้าไปร่วมกับกิจกรรม MThai พามู เพื่อเสริมดวงเสริมความรุ่งเรืองให้กับทุกๆท่านตลอดปีเลยทีเดียว ท่านใดสนใจค่ะ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปที่อาจารย์รักษ์ได้แปะไว้ให้ หรือถ้าเกิดดาวน์โหลดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ดาวน์โหลดไม่ได้ไม่เป็นไร ทักกันมาที่ Facebook MThai ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในดวงชะตาวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันอังคาร วันนี้นะคะเป็นวันหนึ่งที่คุณจะได้พบปะกับมิตรสหายนะคะ เป็นวันที่คุณมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างปลอดโปร่ง แต่อาจารย์รักษณ์ขอเตือนไว้นิดนึงนะ ในเรื่องของการใช้เงินค่ะ หากจะต้องมีการลงทุนโดยการใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ในธุรกิจต่างๆ ต้องชะลอไว้ก่อนนะ ดวงความรักดีนะคะ โดยเฉพาะคนโสดที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมีเพื่อนสนิทเนี่ยแนะนำคนดีๆมาให้กับคุณ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย วันนี้นะคะ เรื่องของการงานเรียกว่ามีความก้าวหน้าเลยทีเดียวแหละแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อการประสานงานต่างๆ ก็ยังมีความคล่องตัวด้วยเช่นกัน การเงินเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ อยู่เรื่องเดียวอะก็คือการให้คนหยิบยืม หรือถ้าเกิดคุณใจอ่อนไปค้ำประกันให้กับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาภายหลังได้ แต่เป็นวันที่คุณมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชค สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีส้ม สีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำตาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานของรอบสัปดาห์นี้ ก็จะมีพระพิฆเนศ พระศิวลี แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการเงินแล้วก็โชคลาภก็จะมีหลวงพ่อเปิ่นค่ะ องค์พระแม่อุมาเทวี แล้วก็ปู่ศรีสุโธ สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะ เครื่องประดับสีแดงจะเป็นพลอยสีแดงก็ได้ ทับทิมโกเมนก็ได้นะคะ หรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์ก็ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะนำโชคลาภนำความเป็นมงคลมาให้กับทุกๆท่านค่ะ ทีนี้คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในเดือนธันวาคมของสัปดาห์นี้นะเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะเน้นค่ะให้ทำบุญเกี่ยวกับการซื้อโลงศพหรือทำบุญเกี่ยวกับคนพิการอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆนะคะแล้วอาหารที่เราจะใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานนะคะหรือเลี้ยงพระเนี่ยให้มีไข่อยู่ในอาหารจะเป็นไข่พะโล้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็น แกงจืดไข่น้ำนะคะขนมที่ทำมาจากไข่เช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองพวกนี้ก็ได้เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆแล้วก็มีความราบรื่น มาดูกันนะคะว่าเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม ในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวีเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 5 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เด่นไปที่เลข 7 กับเลข 5 ค่ะชุดจับคู่ 70 71 76 78 79 05 15 65 85 95แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะเป็นเลข 1 เลข 5 เลข 9 เลข 2 เลข 3 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะคะชุดจับคู่ 10 14 16 17 18 05 45 65 75 85ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 5 เลข 4 เลข 9 เลข 7 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 5 ค่ะชุดจับคู่ 10 12 13 16 18 05 25 35 65 85 ก็เป็นการวางตัวเลขทั้ง 3 รอบของวันพฤหัสบดีเลยนะคะทุกท่านอย่าลืมนะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานกุศลผลบุญจะทำให้เรามีเงินมีโชคลาภค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์นะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai วันนี้อาจารย์รักษ์ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ